Fox shop ร้านบริการฟาร์มเวล All Star Tower Defense และบริการฟาร์ม Star Pass map All Star และยังมีบริการอื่นๆอีกมากมาย ใครที่สนใจลิงก์อยู่ใต้คลิปนี้นะครับ กราบสวัสดีทุกคนกันด้วยนะฮะ และตอนนี้อยู่ในช่อง Dodee Hub และอยู่ในเกม All Star Tower Defense อีกเช่นเคยนะครับและในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาพาลง raid นะครับ ก็จะเป็น raid ของ Siblingzone นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาดูส่วนตัวละครกันดีกว่านะครับ ตัวละครที่สามารถเอาไปเล่นได้นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะ บอกนะครับว่าตัวไหนสามารถเอาไปเล่นได้นะครับให้ทุกคนนะครับเข้าตรงหน้าต่างในตัวนะครับเดี๋ยวเผื่อมีคนถามนะเดี๋ยวผมจะพาดูอันนี้เราเข้ามาแล้วใช่ไหมให้เรากดตรงนี้นะฮะ เนี่ยตรงไอ้ลูกศรขึ้นลงนี่นะครับผมเราให้เราหาคำว่า Siblingzone นะฮะ เดี๋ยวผมหาก่อนนะ โอเคนี่นะครับ Sibling นะครับหาคำว่า Sibling นะครับผมโอเคตรงนี้นะให้เรากดไปนะครับตรงนี้คือตัวละครที่เราสามารถใช้ได้นั่นเองก็จะมีโกฮังคูเลอร์นี่ผมลองเอาไปใช้แล้วนะครับก็วางไม่ได้นะ ลูฟี่นี่ก็เหมือนกันนะครับวางไม่ได้ทันจิโร่ก็เอาไปเล่นได้นะ ผมจะเอาติดไว้ก็แล้วกันนะครับ เพราะว่าผมไม่ได้ใช้หรอกมั้งทันจิโร่แต่ก็เอาไปเผื่อไว้เฉยๆนะอ๋อ โอเคเรามาดูตัวละครที่ผมเอาไปเล่นกันบ้างดีกว่านะครับผม ตัวแรกกันเลยนะครับตัวแรกผมใช้เป็นตัวนี้นะครับสองพี่น้องไอ ชื่ออะไรนะไดชิหรือกิวทาโร่กิวทาโร่นะครับกิวทาโร่นะครับผมใส่เป็นออฟลดเงิน 15% นะครับผมแล้วก็ตัวต่อไปเป็น โจทาโร่ครับโจทาโร่จากขอพรเนาะพอขอพรจากเอเลน อันนี้ก็ใส่เป็นออฟระยะ30นะครับตัวต่อไปก็เป็นหนวดดำนะครับผมหนวดดำใส่ออฟแบ็คโฮของหนวดดำเลย และตัวต่อไปนะครับโทกะเลยนี่ก็เพิ่งเปิดมาจากกล่องเลยนะครับผม ได้มาจากกล่องผมก็ทำเวล max หมดแล้ว โอเคนี่ก็ใส่เป็นออฟไฟนั่นเองและตัวต่อไปก็เป็นนี่นะครับโกฮังใส่เป็นออฟลุงนะครับผม แล้วก็ทันจิโร่เอาไปเผื่อไว้ไม่รู้ว่าเงินจะพอไหม ถ้าที่ผมเล่นมาเงินมันก็จะเหลือ 50,000 นิดๆนะครับ ก็สามารถวางได้อยู่นะครับโอเคไปเดี๋ยวเราไปลองลงกันเลยนะครับผม ไม่ลองลงละเดี๋ยวเราไปลงกันเลยดีกว่านะครับ โอเคก็ raid ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับข้างล่างไอ้บลูโซนนี่นะครับผมโอเคนี่นะครับ มาตอนนี้ผมก็ได้อยู่ใน raid แล้วนะครับผม โอเคอย่างแรกที่ต้องทำเลยนั่นก็คือการวางหนวดดำนะฮะโอเคตอนนี้ก็รอขึ้นที่ wave ที่1เราวางหนวดดำไปเลยนะครับก็ปรับหนวดดำเป็นลัสนั่นเอง ตัวต่อไปที่เราจะวางนั่นก็คือไอตัวสองพี่น้องนี่นะครับวางแล้วให้เราอัพ max ไปเลยอัพไปจนถึงขั้นที่มัน max เลยนะครับต่อไปก็ให้เราวางนี่นะครับโจสเกะวางไปเลยนะครับวางไว้ตรงนี้นะครับอัพไปจนถึงนี่ก็พอนะไม่จำเป็นต้องอัพตันนะครับผม เพราะว่าเราจะเหลือเงินไว้ อัพตัวอื่นวางตัวอื่นด้วยนะครับอันนี้เราก็วางไป3ตัวนะครับผมวางแล้วก็หยุดเวลาไปสักนิดนึงก็ได้นะฮะ โอเค ตรงนี้ก็เสร็จแล้วเนาะ ตอนนี้ผมลืมเปิด skip wave นะผมเปิด skip wave ก่อน เราจะหยุด ไอเปิด skip wave ก็ต่อเมื่อถึง wave ที่4นะครับต่อไปผมก็จะวางโทกะนะ โทกะก็อัพ max ไปเลยนะครับผม วางให้หมดเลย8ตัวนะครับ โอเค ตรงนี้ก็ วางตัวไปก่อนนะ วางไปก่อน เราวางไปเลยนะครับ8ตัววางทั้งหมดเลย ปึ๊บประมาณนี้ครับ นี่ผมก็วางได้7ตัวแล้ว8ตัวนะ โอเค วางครบ8ตัวแล้ว เราก็มาหยุดเวลากันต่อก่อนนะฮะ อันนี้ผมก็หยุดเวลาไปแล้วเนาะ ต่อไปนะครับให้เราวางโกฮังได้เลยนะครับผม เราก็วางโกฮังอัพไปจนถึงขั้นที่ว่า มันไม่ max หรอกนะครับ เพราะว่าเงินมันไม่พอเนาะแล้วเราก็มาหยุดเวลาเล่นก่อนก็ได้นะครับแล้วผมก็จะวางไปเรื่อยๆนะครับ วางให้หมดเลยคราวนี้ ผมจะวางให้หมดเลยนะครับผม8ตัวเนาะเราจะวาง8ตัวนะครับผม วางไปก่อนก็ได้นะครับ แล้วค่อยไปหยุดเวลา โอเค นี่นะครับ นี่ก็อาจจะไม่เป็นแถวเป็นแนวเนาะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ให้วางประมาณนี้นะครับผม โอเค ผมวางหมดแล้วนะครับ ก็มาหยุดเวลาเลยคราวนี้ โอเค หยุดเวลาไม่ติดนะครับหยุดเวลาเลยครับ ตัวแรกคือมันเป็นตัววิ่งเนาะ โอเค ตรงนี้ก็หยุดเวลาไปนะครับผม เห็นไหมเงินเราจะเหลือ 54,000นะครับ ก็สามารถวางทันจิโร่ได้นะครับ แต่ผมยังไม่วางนะ จะเอาไว้เก็บไว้ก่อนนะฮะ โอเค ตอนนี้ก็หยุดเวลาไปเรื่อยๆนะครับตอนนี้ก็ขึ้น wave ที่4ให้เราปิด skip wave ได้เลยนะครับ เพราะว่าบอสตัวสุดท้ายเลือดมันค่อนข้างที่จะเยอะนั่นเอง โอเค ก็หยุดเวลาต่อครับ ตอนนี้ตัวแรกก็เหลือเลือด500ล้านนะฮะ โอเค เราก็จะหยุดเวลานะครับ เราจะไม่ปรับเป็นคูณ3นะครับผม สำหรับคนที่จะเล่นผ่านอย่างเดียวก็ไม่ต้อง skip wave ก็ได้นะครับ คือเล่นไปทีละ wave นะครับ ก็ผ่านได้นะครับผม โอเค เห็นไหมผมลืมแล้วนะฮะว่าโจทาโร่ผมหยุดไปถึงตรงไหนละ โอเค ได้อยู่ครับ ตอนนี้ตัวแรกนะครับ ใกล้จะตายแล้วไอตัววิ่งเร็วนี่นะครับดูเลือดมันนะครับ ก็เลือด200ล้านเองนะครับผม โอเค ก็หยุดเวลาเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ โอเค ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ เหลือเลือดประมาณ150แล้วนะฮะ เหตุผลที่ใช้ไอ้เจ้าตัวไอ้ดาคินี่ก็เพราะว่ามันมีตัวรีเลือดนั่นเองนะครับ ผมก็เพิ่งเคยเห็นเหมือนกันนะครับ ว่าตัวรีเลือดมันมีด้วยนะ ไอ้ regen อะไรไอ้รี เป็นตัวรีเลือดนะครับ ตัวเนี้ย คืออย่างโกง ไอ้ตัวนี้ก็โกงนะครับ เพราะว่ามันใช้ตัวแบบติดสถานะติดไฟไม่ได้นะครับ คือตีมันจะไม่ติดเผานั่นเอง โอเค ตัวแรกนี่ตายแล้วนะครับผม โอเค ผมว่านะครับ เราน่าจะวางไอ้ทันจิโร่ได้นะครับผมว่าวางเลยดีกว่านะครับ แล้วก็เดี๋ยวรอดูด้วยนะครับว่าเงินมันจะพอไหมพอขั้นนี้พอดีนะครับ ก็สามารถเอาไปใช้ได้นี่ว่า ไอ้ผมก็นึกว่าจะเงินไม่พอเนาะก็ได้แต่คราวนี้ก็ดีแล้วนะครับ ตอนนี้ก็หยุดเวลาไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่าไอ้ตัวแรกนะครับจะตาย หยุดเวลาค่อนข้างพลาดเยอะเรียบผมอ่ะโอ้จบเลยนะครับอย่างนี้ หยุดเวลาพลาดอย่างเยอะ ไอ้ตาที่ผมลองเล่นก็ไม่ใช่ว่าผ่านเลยนะครับก็ไม่ผ่านนะครับ ก็เหลือประมาณเท่าไหร่วะ 1.2B นะครับ แล้วผมก็น่าจะผ่านด้วยตานี้ มั่นใจมาก มันต้องผ่านดิ ตอนนี้ก็เหลือมอนอยู่2ตัวนะครับผม ตอนแรกผมก็คิดว่าถ้ามอนเหลือ2ตัวแล้วมันจะ skip wave ให้นะครับ แต่มันไม่ใช่นะฮะ คือถ้าบอสตัวนี้นะครับ เอ้ยไม่ใช่บอส ถ้ามอนตัวนี้นะมันตาย มันก็จะ skip wave ให้ auto นะครับผม โอเค ตัวนี้ก็จะตายแล้วนะครับผมก็เหลือเลือด 60M เนาะ เดี๋ยวหยุดเวลาอีกรอบก็น่าจะตายแล้วนะฮะ เรียบร้อยนะฮะ ตัวนี้ก็ตายแล้วนะครับ เนี่ยเหลือ 20M นะครับผม น่าจะได้หยุดอีกรอบอยู่ในเนี้ย หยุดอีกรอบนะครับ โอเค ตอนนี้ก็ตายแล้วนะครับผม เหลือตัวเดียวแล้วนะครับ ดูดิ ว่ามันจะ skip wave ให้ผมไหมนะฮะ เฮ้ย มันไม่ skip wave auto skip wave auto เรียบร้อยนะครับผม มัน skip ให้เราอัตโนมัติเลยนะครับ ถ้าฆ่าตัวตะกี้นี้ได้นะครับ ตัวไอตัวเมื่อกี้นะ โอเค ตรงนี้ก็เป็นตัวรีเลือดนะครับ ค่อนข้างที่จะฆ่ายากอยู่ทีเดียวนะครับ ตัวเนี้ย ยากมากด้วย นี่นะครับ เลือดถึงเลือดจะน้อย แต่ก็ฆ่ายากนะครับ เพราะว่ามันเด้งเลือดค่อนข้างที่จะโหดเลย โอเค ตอนนี้ก็หยุดเวลาไปเรื่อยๆนะครับผม ไอตัวข้างหลังเหลือ ไอตัวบอสนี่ก็ไม่ต้องไปสนใจนะครับ ก็สนใจไอตัวนี้ก่อนกันแล้วกันนะฮะ รอบที่ผมเล่นนะฮะ ลองเล่นนะครับ ก็มันมาแถวๆนี้ แล้วพวกนี้ก็ค่อยตีนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเร็วอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องมาดูกันนะครับว่าจบเกมนี้มันจะใช้เวลานานขนาดไหนนะครับ แค่นี้ผมก็ว่ามันนานแล้วนะ10กว่านาทีกว่า10กว่านาทีได้แล้วตอนนี้ ค่อนข้างที่จะนานนะครับ raid นี้ เพราะว่ามอนด้วยมอนเลือดมันเยอะเนาะ แล้วก็มีตัวเลียเลือดนี่อีก หยุดเวลาต่อไปนะครับผม รอตัวนี้มันตายนะครับ ตอนนี้มอนตัวนี้นะครับก็เหลือเลือดอยู่400กว่า M นะครับผม ดูเหมือนว่ามอนตัวนี้ก็น่าจะตายอยู่แล้วนะฮะ ตอนนี้เราก็จะหยุดเวลาไปเรื่อยๆนะครับผม รอจนกว่าบอสมันจะตายหรือว่ามันอาจจะชนบ้านเราก็ได้ เพราะว่า ผมก็ยังไม่ผ่านเหมือนกันนะฮะ แต่ก็เล่นให้ดูน่าจะผ่านตานี้นะฮะ โอเค เดี๋ยวผมจะขอหยุดเวลาตั้งใจหยุดเวลาก่อนนะครับผม ตอนนี้เลือดบอสนะครับเหลืออยู่ที่ 2.8B นะฮะ ตอนนี้บอสเลือดเหลืออยู่ 1.5B นะครับ โอเค ตอนนี้นะครับเลือดบอสอยู่ที่ 700 กว่า M แล้วนะครับ คือผมจะหยุดเวลาต่อก็ได้ หรือว่าจะปล่อยให้มันวิ่งชนบ้านก็ได้นะครับ ผมจะเลือกอย่างที่2นั่นก็คือวิ่งให้มันวิ่งไปชนบ้านเลยนะครับผมจะไม่รอแล้ว เพราะว่าลงค่อนข้างที่จะนานอยู่เหมือนกันนะฮะ โอเค ผมจะกดคูณ3แล้วก็ให้มันวิ่งชนเลยนะครับ ผมจะไม่รอแล้ว มันจะชนบ้านเรานะครับ โอเค แค่นี้เราก็ผ่านเลยนะครับ โอเคนะเราก็ได้ 125 สตาร์ดัสนะครับ อันนี้ผมเพิ่งเล่นผ่านด้วยเหมือนกัน เพราะว่าอัตราที่ทดลองนั้นก็เล่นไม่ผ่านนะครับ <laughs> อันนี้ก็ เล่นผ่านแล้วนะครับ ก็อัดคลิปให้ทุกคนดูด้วยนะครับ โอเค ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ โอเค นี่ก็เล่น 2,000 วิเลยเนาะ